สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่คิดถึงนะครับ ตามสัญญาที่ให้ไว้นะครับ ว่าจะนำพระสมเด็จมาไลฟ์โชว์นะครับ และนี่ก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุเก่านะครับ สันนิษฐาน พระมีความคมมีความลึกนะครับมีความคมมีความลึก เนื้อหนึบนุ่ม แต่น่าเสียดายนะครับพระองค์นี้มีรอย หักนะครับ หักครึ่งเลยนะครับ อยู่จุดเดียวนะครับ ถ้าพระองค์นี้แท้นะครับราคาก็ ตกมากนะครับ ถ้าเก๊ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ว่ากัน แต่ว่า เม็ดมวลสารนั้น มีเม็ดดำเม็ดแดงแล้วก็ หินเทานะครับ ตามที่เซียนนั้น ได้กล่าวถึงว่าพระสมเด็จ ไม่ว่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือวัดระฆัง ส่วนมากจะต้องมีนะครับ พระองค์นี้ก็มีเหมือนกันนะครับ พระองค์นี้ไม่ได้ถูกใช้เลยนะครับแต่ ก็ยังพอมีความฉ่ำให้เห็นนะครับของน้ำว่านเห็นไหมครับ พระองค์นี้ รู้สึกว่า เนื้อชั้นนอกนั้น จะหลุดหายไป นะครับเหลือแต่เนื้อชั้นในนะครับ พระก็เลยดูออกจะเป็นกระดูกกระดูกหน่อยนะครับ ก็ คราบกุนั้นก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นบางขุนพรหมกุเก่านะครับ พระองค์นี้ไม่ได้ใช้กล้องขยายให้ดูนะครับเพราะว่า กล้องผมนั้นไม่แจ่มนะครับ ก็เลยใช้โทรศัพท์ขยายตาม ปกติ ก็หวังว่าเพื่อนพ้องคงพี่คงจะไม่เสียความรู้สึกนะครับ มีรอยรูพุนด้านหลังนะครับมีเม็ดมวลสารหลุดดูเป็นธรรมชาตินะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ติดตามนะครับ ไชโยโชว์พระนะครับ เทพบุตรพระเนื้อดินนะครับ ก็ขอขอบคุณมาก โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ